สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ฮาร์ดคอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวเช่นเคยนะคะ ฮาร์ดคอข่าววันนี้แน่นอนค่ะ ต้องติดตามการทดสอบการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าคุณผู้ชมมีความมั่นใจในการทดสอบการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครครั้งนี้ขนาดไหน ส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกันนะคะ เรายังคงมีรางวัลมอบให้ทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นนะคะพร้อมทั้งบัตรเติมเงินมูลค่า ห้าร้อย บาท สิบ รางวัล มอบรางวัลให้ทุกๆสิ้นเดือนนะคะ และจะมอบรางวัลให้ต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมค่ะ และการทดสอบการระบายน้ำในครั้งนี้นะคะ มีความคิดเห็นออกมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ หลายฝ่ายก็กังวลใจเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการระบายน้ำ วันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนานะคะ เราไปติดตามพร้อมกันจากคุณภาสพลค่ะ เชิญค่ะ
คุณเขมสอนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนานะครับ ขณะนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้ยกบานประตูขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ ระดับนั้นอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและก็ด้านในนะครับ ตอนนี้เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขแล้วครับ
เจ้าหน้าที่เริ่มวัดระดับน้ำด้านในและด้านนอกทันทีในระดับบานประตูที่ยกขึ้นสูงหนึ่งเมตรระดับน้ำด้านหน้าประตูอยู่ที่แปดสิบแปดเซนติเมตรขณะที่ด้านในระดับน้ำอยู่ที่หกสิบหกเซนติเมตรและเมื่อยกบานประตูขึ้นสูงสุดระดับน้ำได้เปลี่ยนไปทุกระยะน้ำในส่วนแรกจะไหลเข้าคลองทวีวัฒนาภาษีเจริญออกแม่น้ำท่าจีนก่อนลงสู่ทะเลส่วนที่สองน้ำผันเข้าคลองบางแวกคลองราชมนตรีคลองสนามชัยคลองมหาชัยและไหลลงอ่าวไทย
นี่เราเห็นแล้วน้ำที่ไหลเชี่ยวแบบนี้คือเริ่มไปแล้ว
น้ำครับเริ่มลงไปที่ในคลองทวีวัฒนาเดี๋ยวจะมีเรือผลักดันน้ำผลักน้ำไปเรื่อยๆ
เป็นช่วงเป็นระยะระยะ
ตามเป็นช่วงๆใช่ครับผม
ตอนนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นการปรับสภาพของน้ำด้านนี้แล้ว
ครับผมน้ำจะเริ่มยกตัวยกตัวสูงขึ้น
ครับ
เล็กน้อย
นี่จะไหลไปคลองไหนบ้าง
นะ คลองจากทวีวัฒนาก็จะไปร่วมกับคลองภาษีเจริญนะครับแล้วก็จะกระจายออกไปด้านกระทุ่มแบนกับด้านกรุงเทพบางกอกใหญ่ในคลองภาษีเจริญครับผม
ดีมากแบบพอใจประชาชนส่วนใหญ่ก็ที่ทำถามก็จะคุยกันนะเนาะ ก็พอใจค่ะที่มีการทดสอบแบบนี้ ถ้าไม่มีเลยอะไรเงี้ยประชาชนก็จะจะกังวลมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าเวลามันก็กระชั้นชิดมาแล้วค่ะเหมือนเหมือนกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดเหมือนปีที่แล้วมันก็กำลังจะมาถึงมาเจอกันอีกแล้วฝนก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ก็กลัวค่ะ กลัวมากแต่ว่าถามถ้าถามในส่วนของพี่ไม่เท่าไหร่ทำใจได้
ความพร้อมในการปฏิบัติการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่คลองทวีวัฒนาจนถึงพื้นที่ปลายน้ำมีศักยภาพในการรับน้ำได้ที่ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยกบอ.จะทดสอบการปล่อยน้ำในอัตรา หนึ่งในสาม หรือแค่ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนตลอดริมสองฝั่งคลอง
เป็นไปตามแผนครับแล้วที่ดีกว่าแผนก็คือฝนวันนี้น่าจะน้อยนะครับอันนี้ดีไปกว่าแผนครับแต่ว่าผมก็ย้ำอีกทีว่าข้อมูลที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้ฝนจะหนัก ท่านก็อย่าตกใจนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็คาดว่าฝนก็จะไม่เยอะ นะฮะแล้วก็ยืนยันอีกทีว่าถ้าฝนมากหยุดแน่ๆเพราะว่าฝนมากเมื่อไหร่เนี่ยค่าที่เราวัดได้ก็จะผิดพลาดหมดเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ถ้าฝนมากเราหยุดก็จะขอทดลองอีกรอบหนึ่งเพราะมีความจำเป็นสูงมากๆครับที่ที่เราต้องเข้าใจระบบคลองของกรุงเทพกันใหม่
คลองทวีวัฒนาตอนปลายบริเวณถนนเพชรเกษม หกสิบเก้า ต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพการระบายน้ำลดลงเหลือเพียง สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจาก สี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่บริเวณต้นคลองทวีวัฒนาเนื่องจากความกว้างของคลองลดลงซึ่งหากมีการเร่งระบายน้ำในช่วงปลายคลองและเพิ่มเส้นทางการระบายน้ำได้อาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในคลองทวีวัฒนาได้ทั้งระบบผลกระทบหรือความเสี่ยงก็อาจไม่เกิดขึ้นอเนกพลปิโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮัทคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามการรายงานสด ล่าสุดนะคะสำหรับการทดสอบการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สินเชื่อธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการอนุมัติง่ายยืดหยุ่นสูงโดยกรุงไทยธุรกิจลีสซิ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สาม แปด แปด แปด
มั่นใจเมื่อใช้ยาสามัญกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ดำเนินการประกันคุณภาพยาภายใต้ชื่อโครงการสร้างหลักประกันคุณภาพและมาตรฐานบริการด้านยามากว่า สิบ ปี เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่เภสัชกรโรงพยาบาลในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ยาสำหรับให้บริการประชาชนในระบบประกันสุขภาพเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพยาสามัญและกระตุ้นให้ผู้ผลิตยาในประเทศมีการพัฒนาคุณภาพยาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบ ปีของการดำเนินโครงการสร้างหลักประกันคุณภาพและมาตรฐานบริการด้านยาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในระบบประกันสุขภาพ ก้าวต่อไปของเราคือส่งเสริมการเข้าถึงยาที่จำเป็นให้เป็นไปอย่างเสมอภาคยั่งยืนทันการ รวมทั้งสร้างกลไกการเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพ และผลักดันให้อุตสาหกรรมยาภายในประเทศมีการพัฒนา สามารถพึ่งตนเองได้ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบยาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คนอย่างผมอ่ะถ้าใจไปแล้ว ยังไงตัวก็ต้องไป ทำไมต้องตามใคร เนี่ย so me. What is so you? ใหม่ Chevrolet Sonic so you.
ขอเชิญพบกับการแข่งขันฮูลาฮูปชิงแชมป์ประเทศไทยกำหนดการแข่งขันระดับภาค และรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทยวันที่ หก กันยายน ร่วมชมและเชียร์กันได้กับการแข่งขันฮูลาฮูปชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
สูดสิ่งดีๆ พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ
ไข่ไก่สดราซีพีโอเมก้าพลัสมีโอเมก้าสาม ซีพีโอเมก้าพลัส
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา เงินกองทุนยุติธรรม จัดหาทนายความ คุ้มครองพยาน และรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน มีปัญหาติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดในจังหวัดท่าน กระทรวงยุติธรรม ยุติธรรมทั่วหน้า ประชามีส่วนร่วม
มหกรรมลดกระหน่ำเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทุกค่ายแบรนด์ดัง ถูกอย่ากระพริบตาในงาน Electronica Amazing Sale ทุกราคาช็อปชิ้นต่อชิ้น อย่าพลาด หนึ่งถึงเก้า กันยายนนี้ที่ Impact
แรงดึงดูดจากสองขั้วความอร่อยที่แตกต่างของไอศครีมดาร์กช็อกโกแลตปะทะไวท์ช็อกโกแลตใหม่ Cornetto Devils and Angels ของจริงจำหน่ายก่อนใครที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
อยุธยาอลิอันซ์ ซี พี กับปีกแห่งความมั่นคง พร้อมกับชื่อใหม่ อลิอันซ์อยุธยา และยังเคียงข้างคุณทุกจังหวะชีวิตเช่นเดิม อลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิต
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลประเพณีและงานกีฬาของ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดปัตตานีขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมท่องเที่ยวมิราเคิลปัตตานีและเสน่ห์ชุมชนท่องเที่ยวชายแดนใต้ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายในงานพบการออกร้านและการประกวดสุดยอดชุมชนท่องเที่ยว ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ ลานศิลปวัฒนธรรม อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ขอเชิญเที่ยวงานของดีเมืองนราครั้งที่ สามสิบเจ็ด และการแข่งขันเรือกอและเรือยาว เรือยอกอง และเรือคชสีห์นานาชาติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณพลับพลาเฉลิมพระเกียรติฉลองราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ริมแม่น้ำบางนารา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ขอเชิญเที่ยวงานเปิดฟ้าอันดามันสวรรค์สตูลและรักเลป่าฟ้าสตูลครั้งที่ สิบสอง กิจกรรมเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ จุดชมวิวชายหาดปากบารา จังหวัดสตูล สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุณผู้ชมคะหลังเปิดประตูระบายน้ำเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกในวันนี้ผ่านไปสักชั่วโมงเศษๆนะคะปรากฏว่าเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ตกเป็นระยะระยะค่ะจนทำให้ทางกรุงเทพมหานครต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนในการวัดระดับน้ำจากทุกๆหนึ่งชั่วโมงเป็นทุกๆสิบห้านาทีนะคะและต้องมีการเฝ้าระวังจนถึงช่วงเย็นโดยเฉพาะช่วงเย็นนี้ที่คาดว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงด้วยค่ะสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามการรายงานสดจากคุณปริยาเนตรวิเชียรเชิญคุณปริยาค่ะ
ค่ะคุณเขมสรคุณผู้ชมคะตอนนี้จุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะคือบริเวณสะพานเพชรเกษมหกสิบเก้าค่ะซึ่งเป็นจุดสำคัญนะคะที่จะรับน้ำต่อจากประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาโดยตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะซึ่งมีการปล่อยน้ำจากประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาปรากฏว่าเวลาผ่านไปเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเศษค่ะเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทำให้กบอ.ต้องมีการปรับแผนโดยยกบานประตูระบายน้ำขึ้นในระดับสูงสุดค่ะที่สองเมตรสามสิบเซนติเมตรค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานได้เดินทางมาดูการเปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาโดยในช่วงแรกนะคะเริ่มต้นยกบานประตูระบายน้ำสูง ห้าสิบ เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางทำให้ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรและท้ายประตูระดับน้ำอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางส่วนอัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะซึ่งเป็นไปตามแผนที่กบอ.ได้วางไว้แต่ทั้งนี้นะคะได้มีการปรับแผนเพื่อเร่งการระบายน้ำให้เร็วขึ้นเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการผลักดันน้ำของเครื่องผลักดันน้ำโดยยกบานประตูระบายน้ำให้สูง หนึ่ง เมตรทำให้ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะท้ายประตูอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนติเมตรและการไหลของน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเศษค่ะก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะคะคือฝนตกหนักทำให้ต้องมีการปรับแผนอีกครั้งโดยมีการยกบานประตูระบายน้ำขึ้น สองเมตรสามสิบ เซนติเมตรค่ะเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้เร็วขึ้นและรักษาระดับน้ำไม่ให้สูงเกินกว่าระดับที่กำหนดคือ เก้าสิบ เซนติเมตรเพื่อไม่ให้น้ำนั้นล้นตลิ่งค่ะ ทางด้านของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยกล่าวว่าได้รับรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่ามีฝนตกหนักในทุกพื้นที่ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะมีการประเมินสถานการณ์จากทุกหนึ่งชั่วโมงเป็นสิบห้านาทีค่ะต่อเนื่องไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้เนื่องจากมีความกังวลว่าในช่วงเย็นนั้นน้ำทะเลจะหนุนสูงด้วยจนถึงขณะนี้นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมองว่าไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่ายังอยู่ในการควบคุมของทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดีและคงจะไม่กระทบกับประชาชนแต่ก็ยังมีความกังวลสำหรับการระบายน้ำในวันที่เจ็ดค่ะเนื่องจากมีคูคลองเป็นจำนวนมากที่เชื่อมต่อถึงกันค่ะ ในส่วนของนายปลอดประสบสุรัสวดีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของเครื่องผลักดันน้ำและอุปกรณ์ต่างๆที่ศูนย์ปฏิบัติการทดสอบระบายน้ำเพชรเกษม หกสิบเก้า จุดนี้เป็นจุดแรกค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ออกมาติดตามดูความเคลื่อนไหวของน้ำพร้อมกับมีการยกธงเขียวนะคะส่งสัญญาณให้กับเครื่องผลักดันน้ำได้ทำการเดินเครื่องเต็มกำลังเสมือนจริงในการผลักดันน้ำจากคลองทวีวัฒนาผ่านเข้าไปสู่คลองภาษีเจริญซึ่งจุดที่ดิฉันอยู่บริเวณนี้นะคะเพชรเกษม หกสิบเก้า นั้นมีลักษณะเป็นคอขวดค่ะเพราะว่าคลองมีความกว้างนั้นลดลงมาถึงครึ่งหนึ่งนะคะซึ่งจะต้องใช้การผลักดันน้ำเพื่อส่งต่อไปยังคลองศรีภาษีเจริญให้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของกองทัพบกนะคะโดยกรมการทหารช่างค่ะยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งจะทำการวัดระดับน้ำต่อเนื่องทุกหนึ่งชั่วโมงพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ทหารประจำเรือยางลำละห้านายออกตรวจตราวัดระดับน้ำตลอดแนวคลองภาษีเจริญค่ะเพื่อบันทึกนำไปวิเคราะห์ต่อไปแต่ขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้นะคะทางเจ้ากรมทหารช่างและผู้บัญชาการกองพลทหารช่างค่ะจะเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์และกำกับดูแลการทำงานของทหารช่างที่บริเวณซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า แห่งนี้ด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะในการทดสอบระบบการระบายน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครเราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่นี่อีกครั้งนะคะในช่วงข่าวภาคค่ำช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปริยาและทีมข่าวด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและล่าสุดขณะนี้นะคะได้มีการประเมินผลการทดสอบการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกออกมาอย่างไรฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับดรรอยนจิตดอนประธานคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกบอนะคะขณะนี้อาจารย์รอยนอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมรอยนครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะประเมินเลยค่ะล่าสุดขณะนี้สำหรับการทดสอบการระบายน้ำที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะคะผลการประเมินออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผลอันแรกก็เรียนให้ทราบก่อนครับไม่มีน้ำท่วมครับไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นอันที่สองก็คือการระบายเนี่ยได้ดีเกินคาดนะครับที่ประตูน้ำทวีวัฒนาเนี่ยได้ถึงสิบเจ็ดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยที่ระดับน้ำเนี่ยยัง
ค่ะ ค่ะ
เท่าเดิมก็คือเท่ากับ ตอนที่ไม่ใช้เครื่องผลักดันน้ำเนี่ยได้แค่เจ็ดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยระดับน้ำที่ประตูทวีวัฒนาสูงที่เจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ค่ะ
แล้วแต่การประเมินด้านท้ายน้ำเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จครับ
ค่ะ
นะครับ
จนถึงขนาดนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามต่อเนื่องใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็เก็บแล้วนะครับเพียงแต่ต้องวิเคราะห์แล้วตัวเลขก็เก็บได้ครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ วันนี้ที่ฝนตกลงมาก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์
ฝนตกลงมาช่วง สิบห้านาฬิกาหรือ สิบหกนาฬิกาแถวๆนี้เนี่ยตกลงมา สิบสองมิลลิเมตรครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าช่วงเย็นๆน้ำทะเลจะหนุนสูงตกลงแล้วเป็นยังไงคะในช่วงที่ผ่านมา
เย็นยังไม่สูงครับจะสูงตอนกลางคืนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตรงครับ <laughs> อันนี้กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือก็แจ้งตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์รอยนคะและจากการประเมินในวันนี้นะคะทำให้ในวันที่ เจ็ด กันยายนที่จะมีการทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งในฝั่งตะวันออก จะต้องมีการปรับการเปลี่ยนยังไงไหมคะ หรือว่าก็เป็นไปตามแผนได้เลย
เป็นไปตามแผนครับ
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ต้องเช็คเรื่องการวางตำแหน่งของเครื่องผลักดันน้ำครับ
ค่ะ เห็นอาจารย์บอกว่าฝนจะตกเหมือนกัน ในช่วงวันที่เจ็ดกันยายน
ใช่ครับที่กังวลก็คือพรุ่งนี้ฝนคงจะตกมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะสร้างความความกังวลให้กับคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยฝนจะตกน้อยลงครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าวันนี้พอฝนตกขึ้นมาค่อนข้างหนัก แล้วก็ตกต่อเนื่องเนี่ยนะคะ กทมเขามีการปรับเปลี่ยนแผนในการวัดระดับน้ำจากทุกๆหนึ่งชั่วโมงเป็นทุกๆสิบห้านาที วันที่เจ็ดกันยายนควรจะวัดระดับน้ำบ่อยขนาดไหนคะอาจารย์คะ
วันนี้ระบบของสถาบันที่ไปติดตั้งเสริมเนี่ยเราวัดทุกสิบนาทีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดังนั้นก็ประเมินว่าไม่มีวัดปัญหาวันนี้เป็นไปเกินดีเกินคาดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์รอยน
ใช่ครับดีเกินคาดก็มีปัญหาอยู่บ้างนิดหน่อยในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเช่นเทคโนโลยีการถ่ายทอดนะเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
โทรมาตรบางจุดครับ
ค่ะ ถ้าหากผ่านพ้นไปวันที่ ห้า และ เจ็ด กันยายนนะคะ จะสามารถประเมินผลได้ขนาดไหนคะ ควรจะมีการทดสอบเพิ่มเติมในครั้งต่อๆไปอีกไหมคะอาจารย์
ผมก็คิดว่าผมก็อยากจะเสนอนะครับว่าปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
อยากให้กทมเองเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็พื้นที่รอบนอกนี่ก็คงต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยหรือกรมชลประทานนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าประเมินกันอย่างนี้นะฮะเราเราน่าจะพร้อม สำหรับเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งครับ
ค่ะเอาละค่ะ ตรวจสอบจากอาจารย์รอยนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงของ Hard Issue นะคะ เรานำเสนอเรื่องราวของคนพิการที่เขาต้องการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ทัดเทียมกับคนปกติ พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
เชื่อรถหมุนเงินมีเงินสดมีรถขับอนุมัติเร็วที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาโดยกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สาม แปด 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 แคท ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทยโฮมโปรฉลอง สิบหก ปีทุกสาขา การประปาส่วนภูมิภาคร่วมกับกรมอนามัยและจังหวัดสิงห์บุรีจัดพิธีประกาศรับรองให้พื้นที่จ่ายน้ำของกปภ.สาขาสิงห์บุรีเป็นพื้นที่น้ำประปาดื่มได้แห่งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนางรัตนากิจวรรณผู้ว่าการกปภ.นายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีและผู้แทนกรมอนามัยร่วมเป็นประธานในพิธีเพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าจะได้บริโภคน้ำสะอาดและดีต่อสุขภาพอนามัย
โครงการนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากกรมอนามัยนะคะได้ตรวจสอบคุณภาพน้ำประปา เอ็ม โอ ยู กันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะก็รณรงค์ให้มาดื่มน้ำประปากันนะคะตอนนี้พื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีน้ำประปาดื่มได้แล้ว
เฮกับประสบการณ์ใหม่ๆเฮช้อปปิ้งไม่ยั้งกับสิบล้านวอน ร่วมเฮกับสองวิธีใหม่ส่งรหัสรีมออนไลน์และ เอส เอ็ม เอส ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ แจกทุกเดือน
กินนะ
คุณเลิกมันไปแล้วเนี่ย จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม จะยอม หรือว่าจะสู้ จะจมปลัก หรือว่าจะหลุดพ้นพ้นพ้น
จอยกลับบ้านลูก หนัง
มหกรรมลดกระหน่ำเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านจากโรงงานชั้นนำทั่วไทยทุกราคาถูกอย่ากระพริบตาในงาน บางกอกเฟอร์นิเจอร์แฟร์อย่าพลาด หนึ่งถึงเก้า กันยายนนี้ที่ Impact
บัตรประจำตัวต้องตรงกับคนขับนะครับแสดงป้ายด้วยถ้าไม่รับผู้โดยสาร
ไม่ทัน
ไม่ไปแล้วเปิดไฟว่างไป อย่าขับแบบนี้มันอันตรายผมเห็นแท็กซี่ทำผิดกฎช่วยกันโทรหนึ่งห้าแปดสี่
กรมการขนส่งทางบกเข้มงวดตรวจจับเมื่อพบการกระทำผิด
เอ้าเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาก๊วยแก้ควยก็เชื่อสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เครือ
เมื่อมีเมจิกฟาร์ม
รถตกไหลทางอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
ลูกค้าอีซูซูเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด่วนมากเลยครับ
ติดต่อผู้จัดการให้นะครับ
ช่างดูแลให้เต็มที่เลยนะได้ครับพี่
พร้อมจะให้คุณ
บริการดีๆและยิ้มจากใจอีซูซูมีให้คุณเสมอ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบห้า กำหนดให้สถานประกอบการรับคนพิการเข้าทำงานในสัดส่วนร้อยละหนึ่งทำให้คนพิการเองและก็สถานประกอบการเองมีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะคะคนพิการเขาอยากจะมีอาชีพอยากจะสร้างรายได้เป็นของตนเองให้ทัดเทียมกับคนปกติในสังคม Hard Issue ในวันนี้นะคะในเรื่องราวของไม่ขอเป็นคนด้อยโอกาสวันนี้เรานำเสนอเป็นตอนที่สองแล้วค่ะเป็นเรื่องราวของคนพิการที่ประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่รายวันวันนี้นำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าโอกาสติดตามจากคุณชรินทราคงเอียดค่ะเชิญค่ะ
ก็เริ่มออกปฏิบัติภารกิจได้
พี่ชนนิชาวิเชียรหรือพี่เก๋วัยสามสิบหกปีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแม่ค้าลอตเตอรี่ผู้พิการแขนขาลีบขยับร่างกายไม่ได้นั่งอยู่บนรถเข็นไฟฟ้าในสภาพที่พร้อมจะเปิดรับลูกค้า และแม้ว่าบ่ายนี้จะมีคนมาซื้อเพียงแค่สองรายแต่จิตใจก็ไม่ย่อท้อเพราะอยากมีรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และเป็นระยะเวลากว่าสามปีที่พี่เก๋ได้ประกอบอาชีพแม่ค้าขายลอตเตอรี่หลังจากที่เธอประสบอุบัติเหตุจากรถตู้สาธารณะพลิกคว่ำจนตัวเองต้องพิการจากที่เคยเป็นพนักงานการเงินต้องกลายมาเป็นคนพิการอย่างที่เห็น และแม้ว่าความพิการที่เกิดขึ้นกับเธอเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่เมื่ออุบัติเหตุทำให้เธอต้องเป็นเช่นนี้เธอก็พร้อมที่จะยอมรับและยืนหยัดต่อสู้ในความเป็นจริงแห่งโลกปัจจุบัน
ก็เป็นมาสักสิบปีแล้ว ก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ พอแข็งแรงแล้วก็พอมีช่องทางที่จะประกอบอาชีพเพื่อให้ตัวเองมีรายได้บ้าง พี่ก็เลยเริ่มประกอบอาชีพโดยการขายลอตเตอรี่ มีความสุขนะคะ ถึงจะเหนื่อยแต่ว่าดูชีวิตมีคุณค่า แล้วก็ทำให้เราได้ออกมาใช้ชีวิตมีบทบาทกับตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัว
ชีวิตในแต่ละวันของพี่เก๋เธอไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลยแม้กระทั่งการขยับตัวสิ่งที่เธอทำได้นั้นก็คือการขยับศีรษะและพูดบอกเมื่อเธอรู้สึกอึดอัดและอยากได้อะไร และนี่ก็ทำให้ครอบครัวของเธอต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อพูดถึงอาชีพของคนพิการหลายคนคงนึกถึงการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ในปัจจุบันสถานประกอบการขนาดใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับแรงงานของคนพิการมากขึ้นแต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านความพิการและสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานประกอบการทำให้คนพิการจำนวนไม่น้อยที่ต้องขาดโอกาสในการเข้าร่วมทำงานในสถานประกอบการเหล่านั้นค่ะ
คนที่จะมาคอย
งานสัปดาห์รณรงค์การจ้างงานเจ็ดวันเจ็ดร้อยตำแหน่งเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่พี่เก๋และพ่อของเธอตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพราะที่นี่มีผู้ประกอบการเปิดตำแหน่งรับผู้พิการเข้าทำงานด้วยความหวังที่เธอตั้งใจว่าจะได้มีอาชีพที่มีรายได้ดีกว่าที่เธอทำและเป็นงานที่มีความมั่นคงเพราะหากในอนาคตเธออาจจะต้องดูแลตัวเองเพียงลำพังเมื่อพ่อของเธอต้องแก่ตัวลง และจากข้อมูลศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่พบว่าร้อยละแปดสิบแรงงานพิการในศูนย์เป็นคนพิการจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองลงมาเป็นภาคเหนือโดยในแต่ละปีมีความต้องการแรงงานพิการถึงเจ็ดร้อยอัตรา
ตั้งแต่พรบการจ้างงานนะครับ ตัวใหม่ออกมานะครับก็มีสถานประกอบการ วิ่งเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์จัดหางานเราณปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะมากบางแห่งต้องการคนพิการเข้าทำงานมากถึงขนาด หนึ่งร้อยอัตราก็ว่าได้เราขาดแคลนคนพิการที่จะส่งให้นายจ้างนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าคนพิการอยู่ห่างไกลก็คือคนพิการเนี่ยจะอยู่ตามชนบทแล้วก็ข่าวสารข้อมูลอาจจะไม่ถึงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนพิการขาดโอกาสทางการศึกษานะครับทำให้ไม่สามารถ เข้าสู่สถานประกอบการได้
ยังมีคนพิการอีกมากยังไม่ได้รับโอกาสในการทำงานตามอาชีพตามสิทธิที่พึงได้รับการเปิดใจยอมรับและช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นอีกหนึ่งทางที่จะทำให้คนพิการเหล่านี้ไม่รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในปัญหาสังคมและถูกคนในสังคมมองข้าม อุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพชรินทราคงเอียดฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณชรินทราและทีมข่าวด้วยนะคะหมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ